แสดงว่าทำกับแลนดี้โฮมบ้าน
ไม่บานปลาย
จะไม่บาน ถ้าตราบใดที่เราไม่ดื้อ
ไม่โทรไม่ถาม เราไม่ดื้ออยู่แล้วเพราะคุยถ้าคุยจบแล้วก็จบเลยไง คุยแบบคุยจบแล้วก็จบเลยคือ
แต่ราคาเขาจะลดให้เราเท่าที่เราอยากได้หรือเปล่าก่อน
ราคาเขาน่าจะลดแต่ความดื้อไม่น่าพูด
ความออกความดื้อไม่ลดบอกเลย
อ่ะ
ดื้อเสมอต้นเสมอปลาย จะสร้างบ้านต้องเรื่องเยอะบอกเลย แต่ถ้าเกิดเขาทำให้เราได้แปลว่าเขาต้องเก่งมากถูกไหม
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และแล้ววันนี้ก็มาถึง
เราจะสร้างบ้านกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
เอาให้มันจริงสักทีเหอะ
ก็จะจริงจริงตั้งแต่แรกแล้วแต่มันมันยังไม่ถึงเวลาสักทีอะ
คือทุกคนเนี่ยเขาต้องการความจริงมานานคนที่เรื่องมากคือแม่
เออแม่เรื่องมาก
แม่คนเดียวที่ทำให้ทุกอย่างมันล่าช้า
นี่ไม่เถียงเลยนะเออเรื่องมากทำไมหรอ
ก็ดีแล้วเรื่องมากนี่นะ
จะสร้างบ้านทีจะมาทำมันเดินทีเดียวแล้วได้เลยเหรอ
ไอ้บ้านเดิมเนี่ยนะเล่าให้ฟังนะจริงๆแล้วมันคือสร้างเพราะว่าตอนนั้นเบนจะท้องก็เลย่ทำแบบบ้านชั้นเดียวพอมีลูกคนที่สองก็เติมมาเหมือนเป็นวิลล่าวิลล่าวิลล่าและแล้วมันก็อยู่กันไม่พอไงพอตอนนี้มีลูกสาม
ใช ใครให้มีสามมีให้มันเยอะแยะเต็มบ้าน
เดี๋ยว มันเป็นมันเป็นของที่ทำด้วยกัน
คือถ้ามีคนเดียวนะจบ
อ้าวไม่จับด้วยเว้ยมันเป็นของที่ทำด้วยกัน
เออ
แต่สุดท้ายตอนนี้แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าอ่ะถ้าสมมติมีมาอีกหนึ่ง
พอก่อน <laughs> พอแล้ว
ยังไงมันก็คือประมาณนี้แล้วเราก็เลยต้องถึงเวลาที่เราต้องทำบ้านจริงจังขึ้นมาสักที
คือเราจะ ไม่ จะบอกว่าที่นานเพราะอะไรรู้ป่ะเราเลือกเยอะบ้านอะเราไม่ได้อยู่แค่ห้าปีสิบปีคือเราอยู่ไปเลยยาวๆอย่างน้อยก็แบบ สามสี่สิบ ปีอะอยากให้มันดีที่สุดการเรื่องมากเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะสำหรับเรานะ
อันนี้เขามีหลายข้อนะไอความเรื่องมากของเขามีอะไรบ้างนะ
อ่ะอ่ะอย่างแรกเลยอ่ะราคาให้ได้ก่อนราคาราคาไม่โหดร้ายเกินไปเข้าใจได้
อ่า ซึ่งไม่ได้เป็นคนจ่ายด้วยนะแต่ราคาเขาก็เป็นห่วง
อ่ะเป็นห่วงแล้วก็อย่างที่สองก็คือขอให้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะออกปะ
อ่า อ่า
สมมุติเราไปดูบริษัทสร้างบ้านนะแล้วเขามีแบบบ้านให้เราแล้วบอกว่าอ๋อเปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะมาประมาณทรงนี้เลย
อ่ามันไม่ตรงสเปคมันไม่ตรงความต้องการมันไม่ตรงวัตถุประสงค์หรือว่า
เออไม่มันไม่ได้อ่ะ
ชีวิตประจำวันที่เราใช้
เราขอให้มันปรับเปลี่ยนได้แล้วก็เป็นไปตามที่เราอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยการ
อ่า ใช่ บริษัทน่าเชื่อถือไหมนี่คือสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายครั้งที่ทุกคนเจอปัญหาคือผู้รับเหมาหนีบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยแล้วมันไม่จบ
ทุนจดทะเบียนเนาะ อ่ะอันนี้สำคัญมาก
เรากลัว
เพราะส่วนใหญ่อะจ้างแล้วก็หนีกันหมดเลยผู้รับเหมาหนีแม่งบางทีหนีไม่ใช่รอบเดียวสามรอบเงี้ย
ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาไม่หนีหรอกถ้าไม่เจอคนเรื่องมากอ่ะ
เฮ้ยคีโมเฮ้ยแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะหลายๆคนที่เราเจอนะสร้างบ้านกันเองอะแล้วก็ไม่ใช้บริษัทที่มันแบบน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยหนีไปหลายรอบหลายคน
เอออะไร ไม่ใช่เพียงแค่หนีด้วยนะคุณภาพไม่ได้ด้วย
จริงๆอ่ะอันนี้สำคัญมาก
บ้านเพื่อนผมทุกวันนี้มันยังโทรมาถ่ายรูปมาให้ดูเลยว่าเฮ้ยน้ำรั่วเว้ย
น้ำรั่วน้ำเออน้ำรั่วอีกอย่างหนึ่งขอให้มันจบครบในที่เดียวได้ไหมล่ะอย่างเช่นแบบน้ำไฟไปเลยแล้วก็เอกสงเอกสารราชการอะไรต่างๆนี้ขอให้ทำให้เลยแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เบนซ์พูดมาคือ เราได้ทำกันบ้านกันมาพักใหญ่
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากมีนวัตกรรมด้วย
อะไร อ่ะมันนั้นมันแน่อยู่แล้ว
พวกเกี่ยวกับอากงอากาศให้มันดีๆ เพราะว่าบ้านเราอ่ะอยู่ใต้ทางด่วนเลย เพราะฉะนั้นน่ะอากาศบ้านเราจะค่อนข้างแย่มากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้นวัตกรรมเกี่ยวกับอากาศภายในบ้านได้นี่คือจะ perfect มาก
ใช่ทั้งหมดทั้งมวลที่เบนซ์พูดมาเราดูมาแล้วหลายที่
เป็นร้อยอ่ะ
พูดตามตรงคือดูมาเยอะ
ใช่
และที่สำคัญคือฟังคอมเมนต์มาเยอะ
เออ
แต่สุดท้ายวันนี้เราก็เลยจับมือกันมาที่นี่เพราะเราได้ตกผลึกแล้วว่าเราจะเลือกที่นี่
ใช่
ทำบ้านของเราที่จะเราจะอยู่ต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า
ถูกครับ
อันแน่นั่นคือ
แลนดี้โฮ
ตรงนี้เลย
มยาฮู
นี่ นี่มาถึงแล้
แล้ว
ว
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋มจิ๋มนะคะ เป็นผู้จัดการโซนดูแลใช่ค่ะดูแลส่วนของสาขาราชพฤกษ์แล้วก็สาขาราชบุรีนะคะเป็น
ที่เราคุยกัน อ่า ครับ
อืม
ผู้จัดการสาขา แล้วก็คุณพี่จักรนะคะ
ค่ะ
เป็นในส่วนของสถาปนิกแลนดี้แกรนด์ค่ะ เป็นความดูแลแบบบ้านของคุณเบนซ์คุณมิก
อ๋อ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะ
ค่
ผม
ก็คือจริงๆแล้วในส่วนของ
ะ
requirement ที่เราโทรคุยกันพี่จักรก็เตรียมในส่วนของตัวแบบบ้านนำเสนอไว้เบื้องต้น
ค่ะ สงสารพี่จักรจังเลยอ่ะ
นะคะ
ทำไม
ชีวิตก็ต้องมาเจอฉันน่ะ
อุ้ยจริงๆจริงๆอ่ะผมจะฟ้องอะไรให้เจอเบนซ์น่ะไม่ค่อยเท่าไหร่
ฉันเรื่องเยอะทำไงดีฮะ ทำไมอ่ะ
อย่าให้นางไปปรึกษาพี่นาง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนทุกอย่าง
ไม่เป็นไร
นางเชื่อพี่นางทุกอย่างในโลกจนกระทั่งผมต้องจับบ้านเราอยู่พี่หนูไม่ได้มาอยู่
แต่เราเชื่อว่าที่นี่จะจัดการให้เราได้
ซึ่งช่วยมาเป็นกรรมการให้เราด้วย
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา
เชียบ ไหนอธิบายแลนดี้โฮมทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
โอเคได้ค่ะ จริงๆแล้วในส่วนของ Landy Home เรามีด้วยกัน สาม แบรนด์นะคะก็เป็นในส่วนของ
ครับ
Trendy Home พื้นที่ใช้สอย
อืม
สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรลงมา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Landy Home
แลนดี้
อ่า
นะคะก็คือพื้นที่ใช้สอย
โฮม
สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไป
อืม
แล้วอย่างของมิกจะอยู่ในส่วนของ Trendy Home หรือว่า Landy Home ครับ
เป็น Landy Grand ค่ะ
แลนดี้แกรนด์คืออะไรครับ
สร้างบ้านหรูครบวงจร
อ่า
ในราคาที่คุ้มค่า เดี๋ยวคุณพิจักรก็ดูแลฟังก์ชันวันนี้ลูกค้าคุยกันเบื้องต้น
ครับ
อาจจะมีแบบว่าตบตีกันมาก่อนแล้ว
อุ้ย
แต่ไม่ต้องกังวล
อุ้ย อย่าอย่ามาก่อนตบตีกันตลอด
ออกเสียงก็ทะเลาะกันอีก
เพราะว่าคุณที่โทรคุยกับคุณเบนซ์คือแบบความต้องการวันนี้เราได้เจอคุณพิจักรแล้ว เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันทั้งหมดเลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนอารมณ์แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราดีไซน์ให้หมดเลยแต่เดี๋ยวข้างบนเราจะมีในส่วนของโชว์รูม
ค่ะ ลองดู อ่า ค่ะ
อืม
แลนดี้แกรนด์โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันนะคะอ่า
ดีครับ
เชิญเลยครับ
แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนตัวแคปพัสเติมอากาศบริสุทธิ์ในตัวบ้าน
นี่ไง เอออันเนี้ยที่หนูชอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะบอกกับบ้านผมมากเพราะว่า
อยู่
บ้านอยู่ใต้ทางด่วน
ใช่
แล้วเราไม่สามารถเปิดหน้าต่างอะไรเพื่อให้ระบายอากาศหรือเอาออกซิเจนเข้ามาได้เพราะว่าฝุ่นมันจะเข้า
ถูก แต่เดี๋ยวบ้านของคุณเบนซ์คุณมิกพี่จะมีในส่วนของตัวระบบ
เยอะมาก
แคปพัดให้อยู่แล้วเราเรามาดูกันว่าเราได้ห้องไหนบ้าง
อ่
เดี๋ยวพี่
อ่า
า
อธิบายเพิ่มเติมก็ได้ว่าในสร้างบ้านกับ Landy Grand เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นระบบนวัตกรรมของ
ครับ
Landy สร้างบ้านสุขภาพดีต้องแลนดี้โฮมเรามีระบบแคปพัดเติมอากาศบริสุทธิ์ในตัวบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ ซี พี Design ป้องกันแมลงสาบ
โอ้
อืม
แล้วก็นวัตกรรมบ้านเพื่อผู้สูงอายุ
อืม
อ่า
จริงๆไม่ต้องผู้สูงอายุนะบางที
ยังยังยังวัยรุ่นกันอยู่
บางหลังลูกค้าไปเล่นกีฬามามีขาแพลงหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เหมาะเลยอ๋อโอเค
เหมาะเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดีไซน์กันเดี๋ยวพี่จักรเขาดีไซน์เพิ่มเติมให้
ถ่ายดูแลให้อ๋อ
ครับ
ในส่วนตัวแบบบ้านนะคะ
เดี๋ยวให้พี่จักรดูแลให้ อันนี้ก็เป็นส่วนของแคลปพักที่เบนบอกเขาว่าเบนอยากได้เพราะว่าบ้านใกล้ทางด่วนแล้วสมัยเนี้ยอากาศก็ไม่ค่อยจะดีบางทีก็ฝุ่นเยอะบางทีก็ค่าอะไรอะไรไม่รู้ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่มันช่วยได้เนาะให้ให้ร่างกายเรามันแบบอยู่ได้นานๆหน่อยมันจะ
อืม และที่สำ
work มาก
ที่สำคัญคือมิกเป็นภูมิแพ้ด้วยไง
ดีมาก
ดังนั้นคือเจอฝุ่นนิดๆหน่อยๆก็หายใจไม่ออกแล้ว
ค่ะ เราดูกันก็
โอ
โอ้โห
้นี่ยังใหญ่
อันนี้คือราคาหรือว่าดีไซน์
ทั้งสองอย่าง
โอ้โห
ก็ โดยโดยโดยส่วนใหญ่แล้ว
สี่สิบเกา
พี่ต้องเรียนตามตรง้ว่าอันนี้เป็นแบบบ้านมาตรฐานที่เรียนเด็กแลนดี้แกรนมีนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวแบบบ้านเดี๋ยวพอหลังจากปรับฟังก์ชันอะไรกันแล้วบางหลังลูกค้าอาจจะลืมหน้าตาบ้านมาตรฐานไปเลย
อืม
จริงๆ
ก็
หลังนี้เป็นเป็น segment ของบ้านคลาสสิกที่มิกเวน
ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเป็นอันที่มีแบบตั้งต้นไว้หลายอย่างนะครับทั้งคลาสสิก contemporary แล้วก็ modern
อืม
ทีนี้ดูจากของ requirement ของพี่ๆเนี่ยน่าจะเป็นไปทาง modern นะซึ่งเราก็มี
ใช่
ตัวที่แนะนำไว้
อ่า
อ่าเราไปดูกันหน่อยดีกว่า
ไปดูกันเลยไหมอ่ะ สวยมากนะบ้านหลังนี้
ได้ค่ะ
อืม
เอ้ยอันนี้
เสียดายเราน่าจะทำสามชั้นเนอะเบนเนาะ
อันนี้ดีนะ อันนี้ดีสามชั้นใหญ่ไป
แต่สามชั้นคือ
เนี่ยจะได้ได้ห้องไอ้ห้องนั่งเล่นนะให้มันสูงอย่างนี้ด้วยไง
โอ้ยจากเขาตัวสูงอยากได้บ้านสูงสูงมากชีวิต
บูลลี่อ่ะ
สไตล์ สไตล์ modern ก็คือหลังนี้ที่
บูลลี่อ่ะ
ที่
เออเอออย่างนี้ชอบ
คุณเบนซ์คุณมิกคุณมิกชอบก็คือสไตล์ modern
ครับ
ในส่วนของตัวแบบบ้านเดอะดาร์กไนท์จริงๆพี่มีสร้างอยู่สองหลังนะตอนนี้ก็เอกชัยบางบอนแล้วก็เพชรบุรีค่ะ
ค่ะ อื
ครับ
แต่เนื่องจากว่าที่ดินลูกค้าค่อนข้างแปลงใหญ่มันก็สามารถดีไซน์แบบบ้านจอดรถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ค่ะ
ม ค่ะ อืมที่แต่ละคนน่ะมันหน้าตาไม่เหมือนกันไง
ถูกค่ะ
คือบางคนเขาเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ที่บ้านเราเหมือนมันจะยาวๆไหม
ไม่สี่เหลี่ยม
อ๋อเราเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะผืนผ้าค่ะ
อยู่ที่ไหนอะบ้านอะบ้านบ้านอยู่ไหนอะแน่ใจอะอยู่ที่เดียวกันปะ
ไม่ ไม่ตอนแรกบ้านเราปกติที่บ้านเดิมนะที่อยู่เนี่ยมันจะเป็นหน้าแคบแล้วมันลึกแต่ตอนนี้เราสองอันต่อกันถูกไหม
สองแปลง
อ่ะมันก็เป็นสี่เหลี่ยมไง
มันก็เลยจะเป็นสี่เหลี่ยมอ๋อแล้วเราก็ทำอย่างนี้ได้
อืม
<laughs> เกลียด
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัว
เนี่ยทำหน้าเซ็งเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัวเรื่องดีไซน์หน้าแคบหน้าเล็กหน้ากว้างพี่จักรจัดการได้หมดเลย
ปรับได้ครับ
นี่
ผม
ปรับได้
พี่จักรทำได้พี่จักรทำได้
ดีใจนะ ผมผมดีใจที่มีสองคนที่ยืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มันก็เถียงแค่ไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมไม่สี่เหลี่ยมเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งอะแน่นอน
ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ที่พี่โทรศัพท์คุยกับคุณเบนซ์ก็คือคุณเบนซ์อยากได้สองของฟังก์ชันสี่ถึงห้าห้องนอนที่
ใช่
ห้องน้ำก็คืออยากมีในตัวทุกห้องแล้วก็มีส่วนของห้องน้ำแขก
ค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำข้างนอกที่ใช้สำหรับแบบปาร์ตี้
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของที่จอดรถคุณเบนซ์บอกว่าเดี๋ยวให้คุยกับพี่มิก
ใช่
ครับ
คือคือแบบบ้านที่พี่ที่ที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ
ถ้า
อืม
มันสามารถปรับให้เป็นแบบที่เราอยากได้ได้
คืออย่างนี้พี่พี่มันง่ายแล้วก็สบายใจมากเพราะว่าหนึ่งคือเรามีแบบตั้งต้นให้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันจะง่ายกับพี่ๆในการที่จะไปต่อ
ค่ะ
เนาะอย่างเมื่อกี้สักครู่ที่เราไปดู
อ๋อ
The Dark Knight เนี่ยครับเป็นเป็นบ้าน modern
ค่ะ
ทีนี้ที่ที่ผมเรียนคือเราสามารถ customize ได้ก็คือว่าพี่สามารถปรับฟังก์ชันข้างใน
อืม
ปรับสีที่เป็นปรับวัสดุเพิ่มสระว่ายน้ำหรือเพิ่มฟังก์ชันที่อาจจะเป็นห้องฟิตเนส
ค่ะ
สระว่ายน้ำเอา
ขนาดใหญ่
เอา เอาเอา
ครับใช่แล้วก็ห้องที่พี่ปิ๊กอยากจะยืดขยายตัวเต็มที่ออกไปให้เมื่อกี้ที่ require มา
ห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัว
ใช่ทำได้หมดทำได้
ห้องส่วนตัวต้องมี
ห้องลับห้องลับ
หมดเลย
อ่ะ
อ๋อทำได้หมดเลยเห
ใช่
ห้องส่วนตัวที่คนอื่นห้ามเข้า
รอ เออ อยู่ไปเลย
เดี๋ยวใส่ประตูรหัสล็อก
เออ
ดี
รอไว้
ล็อกไปเลย ล็อกไปเลย
เฉียบ
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือหลาย ๆ ท่านให้อาจารย์มาดูเรื่องของฮวงจุ้ย
ครับ
อาจารย์ซินแสซึ่งตรงนี้เกือบทุกแบบหมดแล้วนี่ผมต้องถูกอาจารย์มาดูอยู่แล้วเพราะนั้นทุกแบบต้องมีการปรับครับก็
เออ
ครับ
ค่ะ
จะปรับตามที่อาจารย์แนะนำเช่นสมมติที่จอดรถต้องถูกต้องถูกแยกออกมาจากตัวบ้าน
อ่
อ่าฮะ
แล้วมีทางเชื่อมเข้าไปอะไรเงี้ยก็
า
ครับ
จะปรับได้แต่ว่าอย่างน้อยโอเคขอให้เรามีแบบตั้งต้นที่มันถูกต้อง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เรารับ requirement ไป
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มพัฒนาแบบ
โอเค
อ๋อ
โอเค
เออ
จริงๆแล้วในส่วนของตัวแบบบ้านมาตรฐานของแลนดี้ทุกหลัง มันก็มีในส่วนของ
ค่ะ
อืม
ศาสตร์ฮวงจุ้ยมาอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเราไปหลังจากลูกค้าจองแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เข้าไปดู
อืม
survey ที่ดินจริงกันเราก็จะเห็นทิศทางลมแสงแดด
ค่ะ อืม
อืม
บางหลังอาจจะต้อง mirror แบบซ้ายขวา บางหลังแบบมาตรฐานเลยก็มีแต่ขยายให้ได้ฟังก์ชันตามที่ลูกค้าต้องการ
อ่า ค่ะ ตอนเนี้ยคนชอบดูฮวงจุ้ย
อืม
อ่า
แต่พอสร้างบ้านเสร็จแล้วอะ
ครับ
แล้วหมอมาดูฮวงจุ้ย อ้าวซวยแล้วคราวนี้ต้องทุบ
อืม
งานจะเข้าไงแต่ว่าคราวเนี้ยดูไปเลย
ขออนุญาตดูแค่เจ้าเดียว
อืม
หมายถึงว่าเราดูไปเลยตั้งแต่แรก
ใช่ ดูเจ้าเดียว ดูหลายเจ้าเปลี่ยน
ใช่
ปวดหัว
หลายรอบ
ก็คือดูไปเลยตั้งแต่แบบ
ถูกค่ะ
ตั้งแต่แปลนเลยถ้าถ้าจะ
อืม
ครับ
ปรับอะไรก็ปรับตั้งแต่แรก
ก็ปรับตั้งแต่ตรงนี้ใช่
เออ จะได้ไม่ต้องไปนั่งทุบกันให้ปวดหัวเนาะจะว่าไปแล้ว
ถูกต้อง
คือคือตรงนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยว
อ๋อ
Landy Home เข้าไปดูให้ทั้งหมด
อ๋อ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอเค
นี่ไงที่เราบอกไงว่า ต้องเลือกบริษัทที่เขาจัดการแบบทุกอย่างให้เราจบ
ครบวงจร
เออ เพราะไม่งั้นอ่ะ ถึงเวลาเราอะงงนั่งงงอยู่บ้านเนี่ยเอาต้องทำอะไรยังไงพี่เขาดูให้หมด
แต่มีอย่างหนึ่งนะที่เบนซ์เขาชื่นชอบที่แลนดี้โฮมมากถึงเลือกที่นี่
ค่ะ อืม
ทุนบริษัท
สองร้อยล้าน
เยอะสุดใน
อืม
ต้องบอกว่า
สมาคมรับสร้างบ้าน
ใช่ไหมคะ
ใช่ ผมก็แอบทำการบ้านมานะ
โอ้ย สร้างเยอะมันสร้าง
ลูกค้าพี่ก็เยอะ
แอบทำการบ้านมาโดยถามหลายคนที่เป็นนักแสดงตัวเป้งๆในประเทศไทยด้วยจะบอกให้
เยอะ เยอะ อืม
ทุกคนก็บอกว่าแลนดี้โฮมดีมากเลยพี่แล้วแบบ เออ งั้นพี่เลือกไม่ผิดแล้วล่ะ
คือ ลูกค้าบางหลังจะบอกว่า เอาง่ายๆเอาเวลาไป manage ธุรกิจดีกว่า เข้ามาแลนดี้โฮมครบจบที่เดียวเรื่องสร้างบ้าน
ใช่ ก็คือให้ให้เขาจัดการทุกอย่างเนี่ยแค่จะบอกตรงๆนะพี่จักรพี่จุ๋มจิ๋มอยู่บ้านนี่ทะเลาะกันไม่มีวันจบนะ
ครับ
แต่พอมานั่งอยู่ตอนนั้นเออเออมันง่ายขึ้น
ยาก
คือคือคือบางเคสลูกค้าจะเหมือนคุยกันเองลูกค้าจะไม่รู้
แนะ
process การทำงานของแต่ละ
ใช
ใช่
บริษัท
่
ใช่
อย่างในส่วนของ Landy Home ขอไม่ปลูกสร้างขอน้ำขอไฟขอบ้านเลขที่ลูกค้าแค่เซ็นมอบอำนาจมาให้ทางเรา เดี๋ยวเราเราเราไปดำเนินการให้ แต่ว่าในส่วนของตัวระหว่างก่อสร้างเราจะมีในส่วนของ
ใช่ค่ะ
คิว ซี คิว เอ แล้วก็มีน้องวิศวกรประจำ อ่าบ้านลูกค้าเลยก็ลูกค้าก็
ครับ
contact กับน้องวิศวกรหน้างาน
อ่า
บางทีเข้าไปแบบเดินเข้าไปดูเออพี่อะไรยังไงเรามีจะมีไลน์กลุ่มที่จะเข้ามาคุยเรื่องงานก่อสร้างกัน
ครับ
อืม
หรือบางหลังลูกค้าสร้างอยู่อยู่ๆแบบมีแต่ว่าทำตัวใหม่มาเอ้ยอยากได้เนี้ยปรึกษาน้องวิศวกรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อนนะ
อะไร
คือไอ้แบบบ้านเนี่ย
ทำไม
เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
มันสี่สิบล้านเลยนะ
เราบอกได้
บอกว่าอะไร
สั่งตัดใหม่ได้
ก็บอกบอก limit เราว่าเพดานเราอยู่ที่เท่าไหร่ และให้ลดสเกลลงมาให้เข้ากับสิ่งที่เราไหว
เหรอ
แต่ขอแบบใกล้เคียงอันนี้ที่สุด
อ่า
ได้ใช่ไหมครับ
ปรับได้
ได้เลยครับ
เห็นไหมล่ะ
คือคือเหมือนสั่งตัดสั่งตัดเสื้อผ้าเราจะได้ส้นทรงแบบไหนบอกได้เดี๋ยวพี่จัดให้
อ่า
ทูพีซ
ได้เลย
แว่นกับหมวกที่เหลือไม่ใส่เลย
ได้เลย
แสดงว่าทำกับแลนดี้โฮม บ้าน
ไม่บานปลาย
จะไม่บาน ถ้าตราบใดที่เราไม่ดื้อ
ไม่โทรไม่หา
เราไม่ดื้ออยู่แล้วเพราะคุยถ้าคุยจบแล้วก็จบเลยไง คุยแบบคุยจบแล้วก็จบเลยคือ
แต่ราคาเขาจะลดให้เราเท่าที่เราอยากได้หรือเปล่าก่อน
ราคาเขาน่าจะลด แต่ความดื้อไม่น่าพูด
ความออกความดื้อไม่ลดบอกเลย
อ่ะ
ดื้อเสมอต้นเสมอปลาย จะสร้างบ้านต้องเรื่องเยอะบอกเลยแต่ถ้าเกิดเขาทำให้เราได้แปลว่าเขาต้องเก่งมากถูกไหม
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> คืออย่างนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันว่าหน้าตาซีรีส์บ้านลูกค้าชอบกลิ่นอายตรงไหนของ The Dark Knight เดี๋ยวพี่จักรก็เป็นคนจัดการ
ค่ะ
อืม
ให้เดี๋ยวไปเขียนคิ้วทาปากแต่งนมแต่งหน้าให้ได้
ค่ะ
อา
ตามแบบของลูก่ค้า
อ่า
The Dark Knight เนี่ยชอบ แต่อาจจะชอบความเป็นไม้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ค่ะ
ครับ
ขึ้นอีกนิด แต่ดีไซน์ชอบ feel modern ประมาณนี้ แต่ชอบให้มันดูอุ่นๆ
ครับ
ใช่
ข
ได้
ใช่ชอบอุ่น
าวๆไม้
โอเคก็ความต้องการพี่ๆชัดเจนเนาะก็คือเรื่องของอ่ารูปแบบอัตลักษณ์ด้านนอกที่เป็นดาราให้เป็น
ๆครับ อืม
modern แต่ว่าขอเปลี่ยน mood tone แล้วกันนะเรียกว่า mood tone ว่าเป็นสีที่
ๆใช่
soft ลงหน่อย
ใช่
มีไม้มาช่วยเยอะหน่อย
เป็นมินิมอลนิดนึง
ครับ
นะครับอันนี้ผมยืนยันจริงๆเราเราพูดด้วยจรรยาบรรณนะว่ามันทำได้เพราะว่าอย่างที่เรียนคือขอขอให้มีแบบตั้งต้นนะครับต่อไปจะลดขนาดเพิ่มขนาดแต่โอเคมันไม่มีปัญหา
อ่า
ทีนี้โอเคเราก็จะปรับให้ตรงตาม request เมื่อกี้ที่คุยกันทราบๆคือมีที่มีห้องนอนมีอะไรพวกนี้ก็ปรับตามนั้น
ค่ะ
มาส่วนทิศทางที่เมื่อกี้พี่เบนแอบบอกเราว่าเอออยากที่จอดรถต้องแยกไปข้างนอก
อ่า
หรือว่าพี่มิกซ์อยากได้ที่จอดรถที่แบบเป็นอ่าเป็น hoist คือเป็นเป็นฟอล์กลิฟต์
ใช่
เพื่อจอดสองชั้น
ใช่ครับ
เออมันมีหลักเกณฑ์ของมันคือมันต้องมีความสูงที่มันถูกต้อง
ครับ
อ๋อ
นะตามกฎหมายด้วยตาม specific ของตัวโฟล์คลิฟด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องก็ต้องเอามาเอามาเอามา
ค่ะ
revise กันอีกทีหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างถูก
อืม
require แล้วก็จดไว้ใน memory ของเราเพื่อที่จะเอาไปทำงาน
ดีมากเลย
ต่อไปครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเราก็จะเห็น draft แล้ว เราก็จะทราบราคาเบื้องต้นว่า
ค่ะ
draft ที่เราวางกันไว้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
สองวีคเรากลับมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวเราไปเจอที่ที่ดินก่อนหนึ่ง week
อ่า
แล้วก็พี่จักรก็จะกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติม
ครับ
ตกลงคุณจะเอาห้องคุณกี่ห้องคะ
คุณครับ
เอากี่ห้องคะ
แล้วคุณคิด
ห้องส่วนตัว
แล้วคุณคิดผมถามจริงๆเหอะต่อให้เป็นห้องส่วนตัวของผมคุณคิดว่าลูกๆแล้วคุณจะไม่มายึดผมเหรอครับ
ไม่ไปยุ่งทำไมไม่ยุ่งหรอกพี่เอาอะไรมั่งพี่เอาอะไรมั่งห้องฟิตเนสเอาอะไรมั่ง
ทุกวันนี้นะ บ้านบ้านที่อยู่ตอนนี้นะ
มีห้องส่วนตัวนะมีห้องส่วนตัวเออ
ห้องทำงานส่วนตัวนะ โดนลูกยึดแล้วเรียบร้อยเอานั่นแหละห้องฟิตเนส
อ่ะห้องฟิตเนสหนึ่งอะไรอีก
อ่าฮะ
อาจจะเป็น playroom ส่วนตัวต้องมี
น่ะ
ครับ
playroom ส่วนตัวละ
สองละ มีอะไรอีก
ห้องพัก
อ่ะแล้วห้องห้องเล่นนั่นคือห้องอะไรห้องเล่นนี่คือเอาไปทำอะไร
ห้องส่วนตัว
เอาไว้ทำอะไร
ห้องลับห้องลับ
ห้องของสะสม
อืม
หมายความว่าเลโก้หรือ
เลโก้เอยของสะสมของผมทั้งหมด
ก็คือจะอยู่ห้องนี้
จะอยู่ในห้องนี้เหมือนเป็นห้องต่อเลโก้ห้องโชว์เลโก้ที่ผมสะสม
โอ้โห หนูคิดว่าห้องนี้น่าจะต้องใหญ่กว่าห้องนอนหนูแน่เลยเพราะว่าของนางแน่นมากแต่ว่าที่ที่เราจะทำเดี๋ยวต้องโห
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จักรจัดให้เดี๋ยวถ่ายรูปส่งมา
มันจะอยู่ นิสัย
ถ่ายถ่าย
ให้ดู
โอเค
ถ่ายถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปส่งมาให้ดูปริมาณปริมาณ
ท้องดุย
ในส่วนของตัวห้องพระนี้พระแบบเยอะไหมคะ
เยอะมาก
มาก
อืม
คือถ้าเกิดว่าทุกฟังก์ชันที่เราคุยในส่วนของตัวฟังก์ชันมาหลังจากที่ปรับแบบแล้วเราส่งตรวจสอบโครงสร้างอยู่แล้วค่ะเฉพาะหลังของลูกค้าเลย
ทำกันอยู่
มีห้องขังได้ไหมในบ้านมีห้องขัง
ขังใครเอ่ย
ขังเมีย
เพื่อ
บางทีเวลาพูดเยอะบ่นเยอะหรือแบบซื้อของเยอะล็อกไปในห้องแล้วห้องนั้นแบบ
ไม่เป็นไรล็อกได้แต่มี
อับสัญญาณโทรศัพท์ได้ไหม
ไงกำลังจะพูดเลยว่าล็อกได้แต่ว่ามีโทรศัพท์
นิดนึงได้
อับ
ซื้อได้
ไหมอะ
สัญญาณโทรศัพท์ด้วยได้ไหม
ไอที่แบบช้อปปิ้งเยอะอะความสุขทางใจเขานิดนึง
ใช่ใช่
เออ
อะไรนะ
ความสุขทางใจ
ซื้อของออนไลน์อยู่ตรงไหนก็ได้
มันจำเป็นจะต้องสุขขนาดนั้น
เพื่อความสบายใจ
กล่องสูงกว่าหัวทุกวันไหมพี่
เราต้องทำหน้าขนาดนี้เนี่ยถ้าเจมีห้องส่วนตัวแล้วแต่
อันนี้พี่ไม่เกี่ยวแล้ว
จะไม่ให้ทำนะอ่ะพี่จักรน่าจะเข้าข้างผมผมทำงานอยู่หรืออะไรเนี่ยโทรศัพท์สั่นขอบคุณที่ใช้เงินผ่านบัตรไม่ได้ใช้
ยังไม่มีห้องส่วนตัวเลย ใช่
ใช่เห็นไหมล่ะแล้วคุณยังจะไปเข้าข้างเขาอีกให้เขามีความสุขในการซื้อของบางทีมันก็เกินไปสูงเลยหัวทุกวันที่มาส่ง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติอ๋อ
ดูหน้าพี่จักรพี่จักรจะงงเลยคุณเบ้นสั่งขนาดนั้นจริงๆเหรอครับใช่ฮะอ่ะคุณยังจะเข้าข้างเขาอีกไหมวันละยี่สิบกว่ากล่อง
มีที่วาง
อันนี้พี่ไม่ยุ่ง
เป็นเรื่องธรรมชาติ
ถ้ามีอะไรขายที่ปอไปทำได้ครับ
อ๋ออีกนิดนึง ห้องจอดมอเตอร์ไซค์
ห้องจอดมอไซ
มี
ขอห้อง
ค์มอไซค์กี่คันคะ
สสสอง
สองหรือเปล่า
สาม
หันดูข้างๆด้วยค่ะ
สี่
ขาย
ขายเพราะมันไม่มีที่สองไม่ได้ขี่ขายไปเลย
อ่ะพี่จักรลองดูให้หน่อยว่าถ้าเกิดจะให้
ใช่
อยากลดลงมาสักกี่คัน
ให้มอเตอร์ไซค์เป็นโซนหนึ่งที่ปิด เพราะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขี่บ่อยครับ
ปิดยังไงปิดหมายความว่า
เหมือนแบบเป็นเป็นห้องกระจกในโรงรถหรือแยกออกมาอีกหนึ่งอาคารก็ได้หรือมันอาจจะเป็นห้องห้องแอบของบางอย่างของผมเพิ่มก็ได้เช่นอาจจะเป็นห้องมอเตอร์ไซค์และแว่นสมมุติ
ครับ
นั่นแหละครับอยากได้ประมาณนั้น
คุย คุย คุยไปนี่สรุปคือเราจะจองที่นี่แล้วใช่ไหม
มันต้องที่นี่แหละ
อ้าวเดี๋ยวนะถามทำเพื่อ
จองที่นี่แล้วใช่ไหม
ก็ดูมาเป็นร้อยเจ้าก็ตัดสินใจมาที่นี่แล้วไง
ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกัน วันนี้จะใช้เป็นชื่อใครดีคะ
ชื่อผม
อย่างวันนี้เราจองกันใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ให้แปลนมาตรฐานไป
ครับ
ไปนั่งคุยกันก่อนที่บ้านเดี๋ยวพี่จักรก็จะทำการบ้านของพี่จักรวันที่เข้าไปสำรวจที่ดินเราก็จะเห็น
ครับ ครับ
pattern เบื้องต้นว่าฟังก์ชันที่เราคุยกันวันนี้
ค่ะ
ตุ๊กตาเป็นแบบไหนแล้วเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่ง
อื ม
อ่ะได้ ไป งั้นเราจองกันเลย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคก็อันนี้ฝากคุณมิกเปิดนิดนึงนะคะฉลองวันนี้ที่เราเริ่ม
โอ้
อ๋อต้องฉลองตรงนี้
สร้างบ้าน ใช่ค่ะ
ผมเอาเอากลับไปกินบ้านไม่ได้
ต้องฉลองค่ะ
ก็พี่พี่จักรก็อยากจะชิมด้วยเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับได้ครับ
แก้วเตรียมไว้แล้วครับ
ฉลองสร้างบ้านกับ Landy Home วันนี้
อ่า
เย้ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นเกียรติมากครับยินดีด้วยครับเชียร์
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้